น้องมีญ่าทานข้าวกับอะไรคะ ทานข้าวกับอะไรลูก
กลับไปกับ
กับปลาทูเหรอคะ อร่อยไหมคะ ชอบไหมคะ เมื่อวานใครบ่นบอกว่าอยากกินปลาทูจังเลย <laughs> วันนี้พี่ยูออกไปซื้อปลาทูมาทอดให้ ถูกใจไหมคะ ถูกใจทำมือยังไงคะ เยี่ยมยังไง เยี่ยม
เยอะ
หืมอ่ะกินค่อยๆกินหรอก
เยอะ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 
แล้วไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่ฉันให้นะ โอเค อ่ะมา อ่ะหนูหยิบกินได้
มี น้ำ
จะกินน้ำเหรอคะอ่ะ โอ้พอก่อนค่ะน้ำพอก่อนลูก มีคนอยากกินปลาทูกับมิย่านะคะ ดูสิ เขาไปไหนละ พี่สม พี่สมโนโนนะ นี่ปลาทูของน้องมิย่า อ่า พี่สมโนโน